สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ 26 นะครับ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 14 เป็นตอนที่พระเจ้าเองนั้นให้รายละเอียดของการสร้างพลับพลานะครับ และในส่วนแรกก็คือเรื่องของผ้าม่าน นะครับที่อยู่ชั้นในกับผ้าคลุมเต็นท์ที่อยู่ชั้นนอก กับรายละเอียดต่างๆ ที่พระเจ้าเองนั้นได้ทรงโปรดสั่งให้โมเสสเองนั้นเนี่ยได้ไปบอกประชาชนในการทำ พลับพลาหลังนี้ เมื่อพูดถึงการสร้างพลับพลาเองนั้นเนี่ยแน่นอนครับชนชาติอิสราเอลเองนั้นเนี่ย ไม่มีภาพนี้อยู่ในหัวเลยนะครับและนั่นเองพระองค์เองนั้นเนี่ยเป็นผู้กำหนดให้สร้างพลับพลานี้ขึ้นมานะครับ และรายละเอียดของการสร้างพลับพลาเองนั้นมีอยู่มากมายนะครับในส่วนแรกก็พูดถึงผ้าม่าน นั่นคือการที่พระเจ้าเองนั้นได้ ทำให้ชนชาติอิสราเอลเองนั้นเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในการเป็นประชากรของพระองค์ และการเข้ามาหาพระองค์อย่างมีระบบระเบียบและแบบแผน ไม่ได้เข้ามาตามใจความปรารถนาของตนเองที่อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถวายแด่พระเจ้าที่ตัวเองเองนั้นเนี่ยเชื่อแต่แด่พระเจ้าที่ตัวเองนั้นเดินติดตามเองนั้นตามความคิดของตนเอง เพราะมิฉะนั้นเองนั้นเนี่ยแต่ละคนเองนั้นก็จะเข้าใจหรือรู้จักกับพระเจ้าในมุมมองที่แตกต่างกัน และก็สุดท้ายมันจะนำไปสู่การมีพระเจ้าหลายองค์ในแต่ละกลุ่มคน ฉะนั้นเองพระเจ้าเองนั้นได้วางอะไรบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ เพื่อให้พวกเขาเองนั้นเนี่ยได้ รู้จักกับพระเจ้าที่ พวกเขาเองนั้นไม่ได้สร้างด้วยมือของเขา แต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างชีวิตของเขาด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ฉะนั้นเองพี่น้องครับสำหรับชีวิตของเราทุกคนที่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เราเดินติดตามพระองค์ พระองค์เองนั้นถักทอและสร้างชีวิตของเราตามแบบอย่าง ตามพระฉายาของพระองค์ และพระองค์เองนั้นปรารถนาที่อยากจะให้เรารู้ถึงจุดประสงค์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงสร้างชีวิตของเราฉะนั้นเองนะในรายละเอียดต่างๆที่พระองค์เองนั้นถักทอชีวิตของเรานั้นพระองค์เองนั้นมีมาตรฐาน นะครับพระองค์มีมาตรฐานไว้อย่างชัดเจน เหมือนอย่างที่พระองค์เองนั้นกำหนดให้ม่านแต่ละผืนเองนั้นต้องทำได้สีอะไรบ้าง ต้องมีห่วงกี่ห่วง ต้องมีหูห้อยกี่อย่างนะครับ กี่อันนะครับ แล้วก็ต้องมีการวางขนาดนะครับ อย่างเหมาะสมอย่างครบถ้วน เพราะว่าการย้ายการที่อิสราเอลนั้นเดินทางในถิ่นทุรกันดารก่อนที่เข้าสู่แผ่นดินคานาอันนะครับ ก็จะมีการย้ายไปในที่ต่างๆนะครับ แล้วพลับพลาเองนะก็จะต้องมีการรื้อและต้องมีการประกอบนะฮะเช่นเองพระเจ้าเองนั้นเนี่ยได้ออกแบบอย่างชาญฉลาดและออกแบบอย่างละเอียดนะครับ ในมุมมองชีวิตของคริสเตียนก็คือว่าบางครั้งเราไม่รู้หรอกครับว่าในอนาคตชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรและเผชิญสิ่งใด แต่พระเจ้ากำลังออกแบบชีวิตของเราและสร้างชีวิตของเราอย่างละเอียดนะครับเพื่อที่เราเองนั้นจะได้สำแดงถึงการทรงสถิตของพระเจ้า อย่างพลับพลาที่ไปที่ใดและตั้งขึ้นมา ประชาชนอิสราเอลเองนั้นก็ตระหนักถึงที่นี่คือที่ที่จะได้พบกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเองนั้นเป็นดั่งพระวิหารของพระเจ้า เป็นดั่งพลับพลาของพระองค์ ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ด้วย พระองค์กำลังออกแบบชีวิตของเราครับ พระองค์กำลังสร้างชีวิตของเราครับ เพื่อให้ชีวิตของเราเองนั้นนะครับ เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า พระองค์ทรงสร้างชีวิตของเราอย่างมีมาตรฐานตามถ้อยคำของพระองค์ ตามพระวจนะของพระองค์ ฉะนั้นเองมาตรฐานชีวิตของเราคืออะไรครับ พระวจนะของพระเจ้า หนุนใจพี่น้องนะครับ พระองค์กำลังสร้างชีวิตของเราอย่างละเอียด อย่างละเอียดรอบคอบ อย่างถี่ถ้วน อย่างงดงาม ให้เราเองนั้นได้เป็นดั่งที่ประทับของพระองค์ และสำแดงถึงการทรงสถิตของพระองค์ผ่านชีวิตของเรานะครับ ขอพระเจ้าได้อวยพรอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องนะครับ เพื่อที่เราเองนั้นจะเป็นดั่งพลับพลาของพระองค์ และมีชีวิตที่อยู่ในมาตรฐานของพระองค์ ตามการทรงสร้างของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ